คลิปนี้เราจะมาเปิดเส้นทางความรักนะครับของเอเรนกับมิคาสะกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นก็เชียร์คู่นี้กันเหลือเกิน สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับที่เป็นการสปอย Attack on Titan นะครับที่เป็นรูปแบบมังงะหากใครนะครับรับชมแต่อนิเมะนะครับเนื้อหาตรงนี้มีสปอยแน่นอนนะครับโอเค แต่ถ้าใครนะครับ no สน no care ไม่ได้ซีเรียสอะไร อยากจะรับรู้เรื่องราวนะครับเส้นทางความรักนะครับของทางด้านเอเรนกับทางด้านของมิคาสะนั้น มันมีจุดเริ่มต้นอย่างไรนะครับแล้วก็มันมีอะไรนะครับที่ทางด้านของอาจารย์ผู้แต่งอย่างอาจารย์อาจิเมะนั้นได้ทำการสอดแทรกเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของสองคนนี้เราไปรับชมนะครับสำหรับความสนุกความมันนะครับจะเรียกความสนุกหรือเปล่าเอาเป็นว่าความรู้สึกดีๆแล้วกันนะครับสำหรับเส้นทางความรักนะครับของสองคนนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแอป Bilibili YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของผม ซึ่งหากใครนะครับติดตามเรื่อง Attack on Titan มานะครับพวกเรานั้นก็จะได้เห็นมุมมองความรักนะครับที่ทางด้านของมิคาสะนั้นมอบนะครับถวายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเอเรนเลย คือเป็นหญิงสาวนะครับที่มั่นคงในความรักแบบสุดๆเลยนะครับกับชายที่ว่าเคยช่วยเหลือเธอในสมัยยังเด็กๆนะครับอย่างทางด้านเอเรน ซึ่งแน่นอนนะครับมุมมองความรักนะครับของเอเรนนั้นนะครับก็คือไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรแบบชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่เมื่อตอนจบของ Attack on Titan นะครับมีการเปิดเผยแหละครับว่าเอเรนนั้นเป็นหนุ่มที่คลั่งรักสุดๆเลยนะครับในตัวของมิคาสะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอยู่ในตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการให้อนาคตนั้นนะครับเป็นไปตามที่เขาต้องการ จึงต้องทำตัวเย็นชานะครับต่อมิคาสะนะครับอย่างเสมอมาเลยนะครับเหมือนที่เรานะครับได้เห็นในเรื่องนะครับมาโดยตลอดเลย แต่จริง ๆ แล้วนะครับก็คือมีคนเนี่ยไปสังเกตเยอะเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วในเรื่องนี้มีการหยอดมาตลอดเลย ว่าเอเรนนั้นนะครับก็แอบชอบมิคาสะอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่เนื่องด้วยว่าเป็นคนปากแข็ง และก็บวกกับว่าการที่เขานั้นนะครับมีจุดมุ่งหมายสูงสุดในตอนแรกๆเลยก็คือการจัดการไททันจึงทำให้มุมมองด้านความรักของเขานั้นนะครับก็เลยไม่ได้ถูกเปิดเผยมาสักเท่าไหร่นะครับในมุมมองของเอเรนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจุดเริ่มต้นความรักนะครับของมิคาสะที่มอบกับเอเรนนั้นก็คือตอนที่เอเรนนั้นไปช่วยเหลือเธอนะครับในตอนเด็กๆ แล้วก็เอเรนมอบผ้าพันคอให้กับเธอนะครับเธอจึงหลงรักนะครับแล้วก็เทิดทูนในตัวของเอเรนแบบสุดๆเลย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโอเคแหละเขาไม่ได้มีการบอกนะครับว่าเอเรนนั้นเริ่มหลงรักนะครับในตัวมิคาสะเนี่ยในตอนนั้นด้วยหรือเปล่า แต่การที่เอเรนกับอยู่กับมิคาสะนะครับกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่เด็กๆนะครับจึงทำให้ความรักของทั้งสองคนนั้นเริ่มที่จะก่อตัวขึ้น เพียงแค่ว่าเอเรนนั้นนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างปากแข็งไปหน่อย อย่างมีอยู่ฉากหนึ่งเลยนะครับที่มีคนสังเกตนะครับถ้าใครจำกันได้เนาะตอนที่ว่าทางด้านของแจนนั้นนะครับเคยชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องผมของมิคาสะว่าเฮ้ยผมกับมิคาสะเนี่ยสวยเหลือเกิน ซึ่งหากใครนะครับไปติดตามดูดีๆนะครับมันจะมีฉากที่ว่าเอเรนนั้นนะครับไอแอบได้ยินนะครับคือเดินผ่านนิดๆแหละไปแอบได้ยินนะครับกับคำชมนะครับที่แจนนั้นนะครับไปชมกับมิคาสะนะครับเติมนิดนึงแล้วกันนะใครไม่ทราบนะครับแจนนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่แอบหลงรักมิคาสะมาโดยตลอดเลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพอแจนชมเสร็จไปแล้วใช่ไหมเอเรนอยู่ดีๆนะครับพี่แกก็โพล่งมาเลยนะครับแล้วก็บอกมิคาสะนั้นนะ เหมาะนะครับหรือว่าควรนะครับในการตัดผมสั้นมากกว่านะครับจึงทำให้หลายคนนะครับก็เลยสันนิษฐานเลยแหละครับว่าพอเอเลนเนี่ยมันหึงหรือเปล่าจึงไปบอกให้มิกาสะนะครับไปตัดผมนะครับเพราะอยู่ดีๆนะครับแม่เอเรนของเรานะครับก็โพล่งเข้าไปนะครับในการบอกให้ตัดผมนะครับคือจังหวะ timing มันจะอะไรจะดีขนาดนั้น ซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามิกาสะนะครับหญิงสาวผู้เทิดทูนความรักนะครับเมื่อทางด้านเอเลนบอกว่าตัดผมเจ๊แกก็ไปตัดให้ในทันทีนะครับแม่หลงรักสุดๆเลย ส่วนตรงไหนนะครับที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นละกันเนาะที่เอเรนเริ่มรู้ตัวเองนะครับว่าก็หลงรักในตัวมิกาสะด้วยเช่นกัน ก็น่าจะเป็นตอนนะครับที่เอเรนนั้นนะครับก็คือต้องปกป้องมิกาสะนะครับจากตัวของไดนาฟิตก็คือไททันวิปริตนั่นแหละที่เอเลนนั้นไปสัมผัสตัวด้วยนะครับแต่เนื่องด้วยว่านะครับเป็นคนของราชวงศ์เอเลนนั้นนะครับจึงสามารถใช้พลังไททันบรรพบุรุษได้ในตอนนั้น ซึ่งหากใครดูดีๆนะครับปกติแล้วเอเรนนั้นนะครับก็ไม่ค่อยจะสนใจในตัวของมิกาสะสักเท่าไหร่นะครับจะพูดไม่สนใจเลยป่ะเป็นว่าก็ไม่ได้มีมุมหวานอะไรขนาดนั้นนะครับแต่การที่เอเรนนั้นนะครับจะปกป้องในตัวมิกาสะคือปกติแล้วมิกาสะจะเป็นคนปกป้องเอเลนใช่ไหมเอเลนนะครับก็เลยบอกเลยแหละครับว่าผ้าพันคออันนั้นน่ะไม่ว่ากี่ครั้งน่ะฉันจะพันให้กับเธอ ก็คือจะเป็นฉากนะครับที่ผ้าพันคอของมิกาสะนั้นนะครับหลุดไปเงี้ยมันก็เป็นความหมายแหละครับว่าเอเลนนั้นนะครับจะเป็นคนที่ปกป้องมิกาสะแล้วก็ผ้าพันคอนะครับที่เอเลนมอบให้กับมิกาสะนั้น มันเป็นตัวกลางสื่อความหมายแหละครับว่านี่แหละคือสิ่งที่เอเลนนั้นมอบให้กับมิกาสะนะครับไปตลอดชีวิต ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นการปกป้องนะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในฐานะผู้ชายที่รักผู้หญิงคนนี้ และต้องการให้ผู้หญิงคนนี้นั้นนะครับก็คืออยู่อย่างปลอดภัยนะครับในอ้อมมือของเขา และหลังจากที่เอเรนนั้นนะครับไปสัมผัสมือของฮิสตอเรียนะครับซึ่งหากใครติดตามจะทราบดีแล้วครับว่าเอเรนนั้นก็คือจะสามารถรู้นะครับว่าอนาคตนั้นจะเกิดอะไรเส้นทางต่างๆนั้นนะครับที่เขาจะต้องเลือกนะครับว่าเส้นทางไหนคือเส้นทางที่ดีที่สุด ซึ่งเอเรนนะครับก็พยายามจะ keep look นะครับหรือว่าพยายามนะครับจะเดินไปเส้นทางนะครับที่ตนเองคิดว่าดีที่สุดแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้จิตใจของเอเรนนั้นไขว้เขวตอนที่เอเรนนั้นนะครับบุกไปนะครับที่ดินแดนของชาวมาเลในตอนนั้นนะครับคือเอเลนเนี่ยก็คืออยู่ดีๆนะครับพี่แกก็ไปถามมิกาสะเลยครับว่ามิกาสะนั้นนะครับคิดกับเอเลนอย่างไรนะครับครอบครัวนะครับหรือว่าคนรัก ซึ่งในตอนนั้นนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วแหละครับว่าเอเรนนั้นรู้สึกไม่มั่นใจในตนเองนะครับว่าเขานั้นควรนะครับจะหาความสุขของตนเองดี หรือทำเพื่อทุกคนนะครับเพราะว่าความสุขของเขาก็คือเขาต้องการใช้ชีวิตนะครับในช่วงสุดท้ายอยู่กับมิกาสะจึงถามสิ่งนั้นไปกับมิกาสะซึ่งหากมิกาสะตอบว่าคิดกับเอเรนนะครับเช่นคนรักแน่นอนแหละว่าเอเรนนั้นนะครับจะเลือกเส้นทางในการที่เขานั้นนะครับจะพามิกาสะนะครับไปอยู่ด้วยกันนะครับจนกว่าจะหมดอายุขัยของเขา และก็ยอมนะครับให้ทางด้านนะครับชาวพาราดีนะครับก็คือต้องล่มสลายไป ก็ไม่ว่าจะเป็นอามินนั้นต้องเดือดร้อนนะครับในการปกป้องเกาะหรือว่าฮิสตอเรียนั้นนะครับจะต้องเป็นเครื่องจักรนะครับในการสร้างลูกนะครับให้กับชาวมาเลซึ่งแน่นอนแหละครับว่ายังดีนะครับที่ตอนนั้นมิกาสะตอบไปว่าครอบครัวนะครับจึงทำให้นะครับไม่เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้น มันก็เป็นการยืนยันได้อย่างหนึ่งแล้วแหละครับว่าเอเลนนั้นนะครับก็คือหลงรักในตัวของมิกาสะแล้ว และต้องการจะอยู่กับมิกาสะนะครับแต่ทั้งสองคนนี้นะครับไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่านะครับทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันนะครับมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนเอเลนนะครับยอมที่เสียสละนะครับความสุขของตนเองนะครับเพื่อส่วนรวมมากกว่า และในท้ายที่สุดแล้วนะครับตอนที่เอเลนนั้นทำการพูดคุยนะครับกับอามินนะครับใน part จะเห็นได้เลยแหละครับว่าเอเลนนั้นยอมนะครับที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองมา ความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวของเขานะครับจะเรียกว่าเห็นแก่ตัวหรือเปล่าจริงๆก็ไม่น่าใช่เนาะก็ feel แบบสมมุติถ้าเรารักใครคนหนึ่งเราก็ไม่ต้องการให้คนที่เรารักนะครับไปมีครอบครัวหรือไปมีคนที่ตนเองรักถูกไหมเลยครับเอเลนก็พูดมาตรงๆเลยแหละครับว่าเขานั้นไม่ต้องการให้มิคาสะนะครับมีครอบครัวนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆซึ่งมันก็จะแตกต่างจากก่อนหน้านี้เลยนะครับที่เอเลนนั้นเคยไปพูดแหละครับว่าเขานั้นต้องการให้มิคาสะนั้นทิ้งผ้าพันคอของตนเองไปซะและลืมเขาไปซะนะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดไปก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงแค่คำพูดสวยหรูเท่านั้นนะครับแต่ในใจความจริงๆของเขาแล้วนี่ก็คือความรักนะครับที่เอเลนมอบให้กับมิคาสะซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับเส้นทางความรักของทั้งสองคนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บรรจบกันนะครับในการเป็นคู่ครองกันแต่ว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็ได้รับรู้แหละครับว่าทั้งสองคนนั้นได้รักอีกฝ่ายหนึ่งมันก็เป็นความรักรูปแบบหนึ่งละกันนะครับของทั้งสองคนและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับความรักของเอเรนกับมิคาสะนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเจ็บปวดก็ตามทีเถอะครับที่แบบว่าไม่ได้ต้องแบบมาอยู่คู่กันเป็นคู่ครองกันแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับทั้งสองคนก็คงจะมีความสุขด้วยเช่นกันกับการที่ตนเองนั้นนะครับสามารถเสียสละความรักของทั้งสองคนเพื่อส่วนรวมมากกว่านะครับและนี่แหละครับก็คือเส้นทางความรักนะครับของเอเรนกับมิคาสะนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็คืออยากให้ผมทำเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมเคยทำเกี่ยวกับเส้นทางความรักของอามินกับแอนนี่ไปแล้วว่าทั้งสองคนนี้นะครับมันมีจุดไหนหรอที่ทำให้คลิกกันนะครับจนรักกันอันนี้นะครับก็เป็นส่วนของเอเรนกับทางด้านของมิคาสะละกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะยากหน่อยนะคือผมก็พยายามไปไล่อ่านใหม่เลยครับเกี่ยวกับเรื่องราว Attack on Titan นะครับว่ามีส่วนไหนที่แบบว่าเป็นส่วนที่ชัดเจนแล้วกันเนาะที่ได้บอกได้แหละครับว่าเอเรนนั้นแอบหลงรักมิคาสะนะครับก็เป็นบางส่วนตรงนี้ละกันที่ผมมานำเสนอและเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าเอเรนนั้นแอบหลงรักมิคาสะหรือหลงรักมิคาสะในตอนไหนตั้งแต่แรกเริ่มเลยหรือไม่นะครับหรือว่าจะเป็นช่วงนะครับที่ปกป้องมิคาสะอย่างที่ผมบอกหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอยากจะรับชมคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับก็จะนำเสนอทุกท่านได้รับชมแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ